หายหายไปไหนพี่เดือนหาย อุ้ยอุ้ยพ่อไป ไปเร็วๆ ไปเร็วๆไปเร็วๆเสียงใคร ไปวิ่งไป วิ่งไปเลย เร็วๆเร็วๆ เสียงน้องดาวเป็นอะไร วิ่งตอนนี้พ่อกำลังวิ่งไปดูน้องดาวนะคะไม่รู้ว่าน้องดาวเป็นอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้น แลนพ่อแลน อู้ ย่านแต่พี่เดือน เป็นบ่าวเหรอเด้เนาะ อู้หายพี่เดือนหายพี่เดือนหายหายไปไหนพี่เดือนหาย สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามารุ้นวินาทีตื่นเต้นนะคะพ่อน้องดาวจะเอาพี่เดือนนะคะ ไปเล่นน้ำสระน้ำการบินไทยนะ มาดูว่าพี่เดือนจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะนานแล้วนานแล้วยังไม่ได้พาพี่เดือนไป อ่าเล่นน้ำนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองมาลุ้นกัน โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ โตเป็นหนุ่มแล้วพี่เดือน สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดขวบแล้วค่ะ ถ้าเป็นคนกับซีเมนผู้บ่าวแว่งๆนะพี่น้อง ดูนะ อ๋อ แต่อ้อยไปหนึ่งมัดครับพ่อสั่งให้นอนนอนครับ อารมณ์ดีเพราะมีของกิน เหมือนหมูอ้วนไม่มีผิดเลย โอ้โหดูท่านอนนะคะ ขายาวๆ ไม่รู้จะพับขาไปไว้ตรงไหนนะขายาวเกิน บรรยากาศนะคะลม ลมปล่อยๆนะคะลมโชยๆนะคะวันนี้ บรรยากาศเหมือน อ่าหน้าช้างตกมันอะ บรรยากาศเหมือนช้างจะตกมันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก พี่เดือนของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละค่ะ
วิธีการจับช้างเพศผู้นะครับ
เขาเขาเขาต้องให้นอนก่อนนะคะ ลองลองลองสั่งเขาว่าให้นอนก่อนถ้าเขานอนก็แสดงว่าเขายังเชื่อฟังเราแต่ถ้าเขาไม่นอนแสดงว่าเขาไม่ฟังเราแล้วนะคะ นี่แสดงว่าเขายังเชื่อมะอยู่นะคะ นี่ค่ะ อ่าช้างเพศผู้เขาจะใช้นะคะโซ่ใหญ่ๆแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าตกมันกระทันหันก็ยังมีโซ่เส้นใหญ่ติดตัวเขาอยู่นะคะ ป้องกันอันตรายได้จ้า ถามว่าเขาหนักไหมไม่หนักนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไม่หนักนะคะสำหรับช้างเพศผู้ แต่ช้างเพศเมียก็อาจจะหนักบ้างนะคะเพราะไม่เคยได้โซ่เส้นใหญ่แบบนี้นะคะแต่ช้างเพศผู้ยังไงก็ต้องอ่ะปลอดภัยไว้ก่อนคือโซ่เส้นใหญ่ติดกายเขาไว้เลยนะคะ โอ้มื้อนี้ผู้บ่าวเดือนสิได้ไปเล่นน้ำครับพี่น้อง คือสิม่วนหลาย เบิ่งขากันยาวๆบ่ฮู้สิก่อไว้หม้องใดค่ะขานั้นยาวโพด ยาวเกินไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหน ตอนนี้ยังไม่อิจฉาครับเพราะผมมีของกิน นะน้องดาวไม่อิจฉาครับเพราะตอนนี้ผมมีของกินเดี๋ยวอีกสักครู่ของกินผมหมดครับ หอบเอาลูกหอบเอา มีขาที่ห้าโผล่มาด้วยครับพี่น้อง ไปแล้ว มีขาที่ห้าโผล่มาด้วย เปิดเพิ่นเป็นหนุ่มแหละค่ะพี่น้อง พี่เดือนเขาเป็นหนุ่มแล้วนะคะวัยคะนองแล้ว นะคะถ้าเราจะเปลี่ยนควานใหม่มาให้เลี้ยงนี่ก็อันตรายนะคะเพราะเขาจะไม่เชื่อฟัง เพราะเขาเริ่มเข้าสู่วัยคะนองนะคะวัยที่พร้อมจะตกมันแล้ววัยอุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็ยากลำบากกับต่อการเปลี่ยนควานนะคะถ้าเขาขนาดนี้ เปลี่ยนได้ค่ะแต่เขาจะเชื่อฟังควานไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อฟังควานหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไปแหละค่ะ เล่นน้ำครับพี่น้องเล่นน้ำ อู้ ดูบรรยากาศรอบสระน้ำการบินไทยนะคะแม่ๆช่วงบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะได้ยินข่าวว่านะคะวันที่หนึ่ง นะคะวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะคะทางโครงการนะคะจะให้อ่าควานช้างนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะหาปลาในสระหนองน้ำการบินไทยเพื่อจะนะคะลอกขุดสระใหม่นะคะปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์นะคะ เอานะครับตอนนี้พ่อก็ เริ่มนะคะ ถึงสระน้ำแล้วถึงที่ผูกแล้วพ่อก็จะสั่งให้นอน นะคะถ้านอนนะคะก็แสดงว่าโอเคนะคะลงได้นะคะ ผูกเอาแม่เตรียมตัวครับ แม่ก็ถอยครับ แม่ก็ต้องถอยนะคะเพราะว่าโซ่ยาว ไปละ เอาลงไปลูกน้อยลงไป ลงบ่อหนาวบ่ ลงไปบ่หนาวดอกผู้บ่าวเขาไม่เคยหนาว ไปแล้วครับ เอ้ยเย้ยมีการยังมึงก่อนแน่ มีการยังมึงก่อนแน่ เพิ่นมีการยางมังกรค่ะมีการยางมังกร ไปแล้วค่ะลงไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเสียงทั้งผุนตกมัน เรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่เดือนจะกล้าเล่นน้ำหรือเปล่า นานๆครั้งจะมีโอกาสแบบนี้นะคะอุ้ย เออเล่นเป็นตาย่านแต่พี่เดือน เป็นบ่าวเหรอเด้เนาะ อู้หายพี่เดือนหายพี่เดือนหายหายไปไหนพี่เดือนหาย อุ้ยอุ้ยพ่อไป ไปเร็วๆ ไปเร็วๆไปเร็วๆเสียงใคร ไปวิ่งไป วิ่งไปเลย เร็วๆเร็วๆ เสียงน้องดาวเป็นอะไร วิ่งตอนนี้พ่อกำลังวิ่งไปดูน้องดาวนะคะไม่รู้ว่าน้องดาวเป็นอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้น แลนพ่อแลน ไปนะ ไหนไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปดูกันไปดูกัน ว่าน้องดาวเป็นอะไรเดี๋ยวรถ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  อุ้ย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  โอ้ย ตกใจหมดว่าจะสร้างรุดครับพี่น้องช้างตกมัน น้องดาวตกมันค่ะน้องดาวตกมัน อุ้ยอุ้ยอิจฉาพี่เดือนค่ะอิจฉาพี่เดือน ตกมันค่ะตกมัน อิจฉาพี่เดือน อย่าอย่า น่ะพุ่นน่ะ อิจฉาพี่เดือนค่ะพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่น อิจฉาพี่ชายนะ ที่พี่ชายได้เป็นเล่นน้ำค่ะ อุ้ย เมื่อยตกใจหมดว่าแต่เสียงอีหยัง เป็นไงอิจฉาพี่เหรอดาว ดาวครับ อิจฉาพี่เดือนเหรอครับ เมื่อยย่อนเด้อพี่น้องแลนแลนหอบเลย ฝ้าวค่ะว่าแต่ลูกไส้เป็นหยัง บ่ได้ลูกไส้ตกมั่นค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ